สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายวรศักดิ์ม่วงหิมพานต์วันวันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชีพช่างตัดผมครับ
ค่ะ
อ่าขอเชิญป้าแนะนำตัวหน่อยครับ
เออชื่อ กิฟนะคะร้านเสริมสวยเอมี่ บิวตี้ในหมู่บ้านคอรอนะคะ
อ๋อ
เอ่ออันนี้เป็นทั้งตัดผมหญิงและผมชาย ก็แล้วมีอะไรอีก
อ๋อครับอ๋อต่อไปนะครับก็อยากจะอยากจะถามว่าอยากเป็นอาชีพนี้เพราะอะไรครับ
อยากเป็นอาชีพนี้เพราะอะไรคือมันก็มีสาเหตุเนาะคือณต่อไม่ต้องเราเอาประมาณว่าคือเรามีความจำเป็นต้องมาเรียนอาชีพนี้
ครับ
ทั้งที่เมื่อก่อนเข้าใจไม่ได้รักเพราะเราจะไปเรียนทางสายครูพอดีทางบ้านมีปัญหาการเงินก็เลยอ่ะจำเป็นต้องมาเรียนทางนี้
อ๋อ
พอมาเรียนทางนี้จากใจไม่รักก็ตอนนี้คือมันทำรายได้ให้เราได้เลี้ยงครอบครัวได้ซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราได้มันเป็นรายได้อาชีพที่อิสระนะคะมันก็ดี
ครับอ่าต่อไปก็อุปกรณ์ในการทำงานมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก่อนเราก็มีทั้งผมหญิงผมชาย ผมหญิงก็จะมีเยอะหน่อยทั้งไดร์เตียงสระเครื่องอบไอน้ำอ่ามีไดร์เตียงสระเครื่องอบไอน้ำอุปกรณ์พวกสเปรย์ทั้งหลายต่างๆที่เป็นใช้สำหรับบำรุงผม
ครับและต่อไปก็อยากจะถามว่ารายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
รายได้ต่อเดือนนี้เอาเป็นวันก่อนบางบางวันก็ได้เยอะไม่ขึ้นกับว่าเออลูกค้าเป็นยังไงช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจช่วงโควิดก็จะเงียบเลยปิดเลย
ครับ
นะแล้วพอช่วงเปิดก็จะแบบบูมหน่อยรายได้ก็อยู่ตกประมาณช่วงเปิดโควิดใหม่ๆนะเรารับส่งลูกไปโรงเรียนด้วยพอสามโมงครึ่งเราก็ต้องปิดร้านเพื่อไปรับลูก
อ๋อ
มันก็มันอาชีพเรามันก็มันไม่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 ถึงกับว่ามันตายตัวนะ
ครับ อ่าและก็ต่อไปมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างครับเวลาที่จะเข้าร้านครับ
เวลาเข้าร้านก็จะมีช่วงโควิดนี้เราก็จะช่วงที่ยังโควิดระบาดเนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้าล้างมือแล้วก็ต้องใส่แมสเข้ามาทุกคนเนาะช่างก็ต้องใส่ด้วยเข้ามาก็คือก็ต้องให้ลูกค้านั่งรอด้านนอกก่อนเพราะว่าคนที่จะทำก็ให้เข้ามาถามข้างในได้เลย
อ๋อโอเค
ลูกค้าที่รอคิวก็ให้รอด้านนอก
แล้วก็ต่อไปอยากถามว่าปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาทุกวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยที่หนึ่งความเสมอต้นเสมอปลายกับลูกค้าความเอาใจใส่กับลูกค้านะคะลูกค้ามาแล้วก็ต้องให้ความให้คำแนะนำกับเขาเพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจ
ครับ แล้วต่อไปเคล็ดลับในการทำงานมีอะไรบ้างครับ
เคล็ดลับในการข้อหนึ่งอันดับแรกคือความสะอาดของร้านสถานที่ก็ต้องมีความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ล้างขัดทุกอย่างคือต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างอุปกรณ์ทุกครั้งหลังทำเสร็จ
ครับ ครับผมแล้วต่อไปอาชีพนี้มีความมั่นคงไหมครับ ครับ
มั่นคงค่ะมันอยู่ที่ตัวเรานะมันอยู่ที่ตัวช่างถ้าเราเปิดทุกวันเราก็ได้ถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่ได้มันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเรานะ
ครับ
<laughs> โอเค
เนี่ยอาชีพก็มั่นคงอยู่นะครับขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนครับ
ค่ะ ใช่ความงานของช่างค่ะ
ต่อไปก็ แนะนำฝากแนะนำร้านหน่อยครับ
เออร้านเสริมสวยเอมมี่นะคะอยู่ในหมู่บ้านกองเรือยุทธการนะคะเออหลังซอยพุทธสถานบ้านปอเจ็ดศูนย์สาม มีตัดผมหญิงผมชาย ค่ะร้านเสริมสวยเอมมี่นะคะอยู่ในหมู่บ้านกองเรือยุทธการนะคะซอยหลังพุทธสถานนะคะเออถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ ขอฝากร้านเสริมสวยไว้ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ เออโทรเข้ามาจองคิวได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ